อนุบาลโรงเรียนสังคมพัฒนา ออกสำรวจธรรมชาติสถานที่สำคัญ และอาชีพต่างๆภายในชุมชน ท่านรองนายนาชนาลิต รองผู้อำนวยการโรงเรียนสังคมพัฒนาและคณะครู ได้สร้างข้อตกลงกับเด็กๆก่อนออกเดินทาง ไปกันเลย เด็กๆออกสำรวจอาชีพคุณหมอ และสถานที่สำคัญก็คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ชุมชนบ้านอุทัยวัน
เรียนหนังสือ ก็จะได้ทำงาน โต๊ะนี้คือโต๊ะผู้อำนวยการรพสตอุทัยวันอ่ะหนูลองพูดให้ยายหมอฟังว่านี่คืออะไรลูก อะไรคะ โรคโควิด อันตรายร้ายถึงขั้นเสียชีวิต
ครูและเด็กรวมกันกราบหลวงปู่ทองมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านสังคมพัฒนาของเราเอากราบ อ้าวเดินต่อไปนะเด็กๆ เด็กๆได้เดินทางมาถึงตลาดหันษากันแล้ว คุณครูได้นำผักและผลไม้ไปซ่อนไว้เพื่อให้เด็กๆช่วยกันหา เอาหาแล้วเร็วเด็กๆหาเร็ว และต่อไปเป็นฐานตัวเลขหันษา คุณครูเอาตัวเลขไปซ่อนแล้วให้เด็กๆช่วยกันหา แล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบว่าตัวเลขที่เด็กๆหาเจอนั้นเป็นตัวอะไร เอาช่วยกันหาเลยเด็กๆหาเร็วๆ เอาให้ไวให้ไววิ่งเลยวิ่งเลย อ่าเดินทางต่อไปเด็กๆสู่หนทางอันยาวไกล เดินหน้าต่อไปค่ะ อ่าต่อไปเป็นฐานสัมผัสสิ่งของ ฐานนี้เป็นฐานที่เด็กๆค่อนข้างที่จะลุ้นมาก ว่าในกล่องนั้นมีอะไร อ่าเด็กๆลองสัมผัสดู เห็นอะไรไหมคะ ฐานต่อไปคือฐานดมกลิ่นนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กได้ลองดมกลิ่นที่คุณครูเตรียมมาดูนะคะ เด็กๆเดินสำรวจต่อไปนะคะ สำรวจอาชีพเกษตรนะคะ ก็จะมีไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง แล้วก็ไร่ยางพารา ฐานนี้คือฐานพยัญชนะหันษา คุณครูจะซ่อนตัวพยัญชนะต่างๆไว้ เพื่อให้เด็กได้หา แล้วให้เด็กๆตอบคำถามครูว่า ตัวพยัญชนะที่เด็กๆหาเจอนั้นคือตัวอะไร เอาช่วยกันหาเด็กๆช่วยกันหาไหนตัวอะไรไหนครูดูสิคะ ต่อไปเด็กๆจะมาสำรวจอาชีพค้าขายกัน ฐานสุดท้ายคือฐานลอดอุโมงค์เสือ คุณครูจะให้เด็กๆลอดอุโมงค์ไปทีละคนเพื่อฝึกความกล้าหาญ แล้วก็ฝึกการอดทนรอคอยรู้จักเข้าแถว อ่ะเด็กๆลอดเข้าไปค่ะ หลังจากลอดอุโมงค์ออกมาเด็กๆก็จะโดนปะแป้งหน้าขาวนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ล้างมือทานขนมร่วมกันกับเพื่อนๆ ครูและเด็กร่วมกันสรุปกิจกรรมในวันนี้ โดยการให้เด็กๆได้วาดภาพสิ่งที่ตัวเองสำรวจสิ่งที่ตัวเองเจอลงในกระดาษ และนำเสนอผลงานตัวเองหน้าชั้นให้เพื่อนๆได้ฟังได้รับทราบ อนุบาลโรงเรียนสังคมพัฒนา สพป.กาฬสินธุ์เขต สาม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ